เห็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย พวกพระปลอมบวชทำลายศาสนาทำลายพ่อเรานั่น เราเป็นลูกที่ดี เราจะปล่อยให้พวกอปีฆ่าพ่อเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมันหลวงปู่คิดไปอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นะ แล้วพระพวกนี้มีพระวินัยไหมล่ะ นั่นก็เหมือนที่ข่าวดังที่มุกดาหารลูกนั้น มีพระวินัยไหมล่ะ มีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิง ให้บำรุงบำเรอตนด้วยกาม หนักไปอีก สารพัดที่เป็นละอ้าวไม่มีความละอายเลยเหรอ มันน่าได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมัน และไอ้พวกที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดวาอารามนั้นก็ก็บ้าด้วยกันใช่เหรอไอ้พวกไม่ชีนั่น ว่าลูกเขาหาเรื่อง เวลาที่จะรับใคร ก็ให้รับคนดีหน่อยอ้าว ใครไม่ดีใครดี ลูกแม่พิจารณาดูที่ ไม่มีปัญญาเหรอลูก เป็นการศรัทธาแค่บุคคลนั่นเลย ไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าเหรอหลวงพ่อก็จะถามเลย ไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าเหรอศรัทธาบุคคลนั่นเหรอ นั่นน่ะอย่างนั้นก็ถวายของทั้งหมดสิ เหมือนในสมัยพุทธกาลพระรุทายี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทานเนี่ย นิมนต์ พระรุทายีเข้าไปฉันในบ้าน เธอถวาย สิ่งของที่ปราณีตที่สุด ที่เป็นอาหาร แต่ยังไม่พึงพอใจกลัวว่าจะไม่ได้บุญมากไม่มีอานิสงส์มาก ก็เลยถามพระรุทายีว่าการที่จะมีบุญมากมีอานิสงส์มากกว่าทานพวกนี้มีทานอะไรพระคุณเจ้า ที่ได้บุญมากและมีอานิสงส์มากกว่าทานอาหารกลุ่มนี้ เหรอ มีอยู่จริงหนึ่งนะอุบาสิกา ถ้าเธออยากได้บุญมากได้อานิสงส์มากกว่าการทาน อาหารกลุ่มนี้เธอต้องทานเมถุนธรรม ผู้หญิงคนนั้นก็โอ้ยดิฉันอยากได้บุญมากเจ้าค่ะนี่มนต์นะเจ้าค่ะจะเข้าไปนอนในห้องคอย เห็นไหมล่ะ ถ้าจะพูดถึงมันก็มีมาในสมัยพุทธกาล แล้ว แม่แม่ชีที่ปฏิบัติอยู่ในวัดนั้นไม่มีปัญญาเลยเลย นี่แม้แต่พูดเกี้ยวหญิงนี่ มันก็หนักแล้วเนี่ยเพราะเจตนามันลามกจกกระปิดแล้วเนี่ย ถึงในพระวินัยเนี่ย ยังถือว่ายังไม่ขาดจากการเป็นพระแต่ต้องอยู่ปริวาสกรรม ต้องมาเท่าไหร่นี่ต้องมาสิบปีก็ต้องอยู่ปริวาสสิบปี ทรมานตน อยู่ในนั้นมีครูบาอาจารย์ผ่านไป ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ผมต้องสังฆาทิเศษ ผมพูดเกี้ยวหญิง พูดให้หญิงบำบำรุงมาเลยผมด้วยกาม มีพระผ่านไป ครูบาอาจารย์ผ่านไปปั๊บก็นั่งพนมมือผมต้องสังฆาทิเศษขอรับ ผมมีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิงและพูดให้หญิงบำรุงบำเรอผมด้วยกาม ประจานตัวเองอยู่อย่างนี้ สิบปี จึงจะสามารถออกจากกรรมตัวนี้ได้ เหลือสามไหมล่ะ และพระที่เรากราบเราไหว้ทุกวันนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยคุณศีลคุณธรรมไหมล่ะ นี่แหละหลวงปู่จึงว่านี่แหละ หลวงปู่ไม่คิดที่จะแสดงอาบัติกับพระที่อยู่ในโลกมนุษย์ หลวงปู่ไม่แน่ใจตายใจเลยว่าพระที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้จะบริสุทธิ์ด้วยคุณศีลคุณธรรมที่เรียกว่าศีลวิสุทธิ หลวงปู่ไม่ได้ประมาทพระแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะ แต่ในความรู้สึกหลวงปู่เป็นอย่างนั้น ศีลวิสุทธิ เชื่อได้ยังไง ตราบใดที่มีโทรศัพท์และแก๊ปอยู่เนี่ย เชื่อได้ยังไงว่าเป็นศีลวิสุทธิ หลวงปู่จะถามเลยนะ มันต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ในหัวใจที่เป็นเปรตเป็นผีพูดเกี้ยว หญิงอยู่นั่นแหละ ท่านอาจารย์เจ้าค่ะเจ้าขา วันนี้ว่างอยู่ไหมเจ้าคะ ดิฉันจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ มาฉันพระที่นี่เจ้าค่ะ พอได้ยินเสียงงั้นปั๊บใจของพระก็เริ่มแล้วปั่นป่วนแล้ว เออโยมมีอะไรบ้างนะ อาจารย์ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเริ่มแล้วนั่นนั่นมันนั่นมาเข้ากันไปแล้วนั่น นี่เรื่องของเรื่องมัน เราจึงคิดว่า พระอยู่ในโลกมนุษย์เดี๋ยวนี้ไม่บริสุทธิ์ หลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างนี้ ไม่มีอย่างใดต้องมีอย่างหนึ่งละ ในสังฆาทิเศษที่สามข้อ แต่ถ้าเจตนาบ่อยเจตนาบ่อยล่ะ นี่เรื่องของเรื่องมันถึงจะไม่มีในความบัญญัติว่าต้องปาราชิกแต่หลวงปู่คิดว่ามันเป็นไปแล้วล่ะ มันหลายครั้งหลายหนและมันเป็นอุปนิสัยที่เรื่อยๆซ้ำๆมันเป็นการเจตนาเมื่อเป็นเจตนาแล้วมันก็ส่งผล สมควรที่จะขาดจากการเป็นพระภิกษุได้แล้ว อาจังวาโซ่หาสังวาสไม่ได้ นี่เราจะไปสอนใครล่ะ พอเราพูดขึ้นเขาก็ไม่รู้ เห็นไหมครับว่าพระที่ อยู่ที่ไอ้นั่นบ้านลูกนี่ เห็นไหมล่ะ ตอนแรกก็ไม่ยอมรับเอาไปมาก็ยอมรับว่าได้แซดคุยกันจริง เกี่ยวกันจริงหยอกล้อกันจริง ผลสุดท้ายเขาก็ไล่ขับออกจากวัดนั่นเห็นในความเสื่อมเสีย ก็จะบอกว่าตัวเองไม่ผิด มันผิดแล้วนั่น มันผิดตั้งแต่คิดแล้วนั่นเรื่อยๆซ้ำๆตั้งแต่คิดแล้วนั่นนั่นก็เรียกว่าจิตมันลามก จิตไม่ไปเป็นผีเป็นนรกมหาอเวจีนั่นมันไม่ใช่พระไม่ใช่สัมปนานั่นนั่น ถ้าถ้าเป็นพระเป็นสัมปนาจะไม่สนใจ ใจกับเรื่องของพวกนี้เลย จะอ่อนน้อมถ่อมตน จะมีความละอายอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาไม่กล้า ระเวทระวังตัวเองอยู่ตลอดตลอดตลอดไม่มีที่คำว่าจิตที่เป็นอัปปีแบบนี้ออกมา ทีนี้ไม่เข้าใจกันเลย ผู้ที่อยู่ด้วยก็เสียอกเสียใจว่าเขาหาเรื่องทำลายครูบาอาจารย์ตัวเองแล้วไปยุ่งกับเขาทำไม แซ่จีบเขาทำไม ก็ตัวเองนั่นน่ะเป็นตัวก่อเหตุมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายกับใครใดๆทั้งสิ้นนะนี่เราเพียงพูดให้ฟังเพราะว่าลูกเข้ามาจากมุกดาหาร เห็นข่าวแล้วเราก็กระเทือนใจเรา ไม่ใช่ว่าน้อยๆเยอะมาก ก็เลยก็เลยเราก็เลยเล่าถึงลูกเราให้ฟังนั่น นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เต็ม ในพุทธศาสนา แต่ว่าไม่มีการเข้าไปดูแลตรวจสอบเพราะอาศัยเส้นเป็นพระอั้งยี่เป็นพระมาเฟีย เส้นกูคือเจ้าคณะใหญ่บ้างเส้นกูคือผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในอำเภอนั้นอยู่ในจังหวัดนั้น อาศัยอย่างนี้ ส่วนมากเป็นพระมาเฟีย เต็มอยู่เดี๋ยวนี้ มีเมียก็ ไม่มีใครกล้าพูด ทำอะไรที่บอกว่าผิดผิดก็ไม่มีใครกล้าพูดไอ้ที่เราเห็นนั่นน่ะไอ้พระเล็กพระน้อยนั่นน่ะถูกฆ่าถูกไอ้ถูกไอ้ อะไรล่ะเขาได้บอกว่าถูกประจานถูกอะไรที่ออกข่าวออกอะไรพระเล็กพระน้อยนั่นน่ะพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งนั่นน่ะ นั่นน่ะลองขุดคุยดูจี มีใครกล้าไหม จ้างก็ไม่กล้าเขาเข้าไปหมดแล้ว แล้วก็ไปกราบไปไหว้ คิดว่าเป็นพระผู้เลิศ ถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ผลสุดท้ายก็เลยเป็นพระอปีดังที่เราเห็น เห็นไหมล่ะ ไปกราบไปไหว้ขนาดไหนล่ะขนเงินขนทองไป บุญกฐินเป็นร้อยล้าน แล้วเอาไปไหนไปเปสาว ซื้อรถราคาห้าหกล้านให้ผู้สาวดูที่ ซื้อบ้านซื้อคอนโดให้ ซื้อที่อยากได้แล้วก็ขนให้ขนให้ เป็นผีไหม นั่นน่ะ ถ้าว่าสัตว์เดรัจฉานอ้าวพูดให้ฟังตรงนะพวกสุนัขนี่มันยังสอนได้กว่า ไอ้พวกนี้เลวกว่านั้น สุนัขมันยังสอนได้ ด่ามันก็ไป บอกยกมือไหว้มันก็ยก สอนยังสอนได้นี่ นั่นน่ะพวกลิงพวกข้างมันยังสอนได้ พวกหมูพวกหมามันยังสอนได้อันนี้มันสอนไม่ได้เลยอะ ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัส ร่างมนุษย์จะเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นจริงอย่างนั้น พวกนี้ถ้าจริตนิสัยไม่ได้เรียนตาแล้วมันสอนไม่ได้หรอกลูกเนี่ย เมพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมันก็ไม่ฟังเหมือนพระเทวทัต นั่นเรื่องของเรื่องมัน กูเลิศกูประเสริฐกูเด่นกูดัง นี่เนี่ยพวกทำลายศาสนามันเต็มอยู่นั่น พวกเราพระดีอุบาสกาดีจะไม่รวมตัวกันสู้เหรอปกป้องศาสนาเหรอปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระเจ้าเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมัน เราก็เลยหยุด เราก็สู้เท่าที่เราสู้ได้ ดีกว่าไม่ได้สู้ดีกว่าหลบ ถ้าการภาวนาแล้วยังหลบหลีกลี่หนีอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่การภาวนา ภาวนาต้องสู้ นี่เดี๋ยวนี้เหตุมันเกิดนี่มันเกิดแบบนี้ มันเกิดขึ้นเป็นการทำลายศาสนา เป็นการทำลายหลักธรรมหลักวินัย นี่ธรรมะเกิดจากเหตุเราจะหาวิธีการดับยังไง นี่ ก็ต้องมีวิธีเดียวเท่านั้นเราต้องทำเป็นตัวอย่างให้เห็นซะก่อนถึงจะช้าแต่ก็ดีกว่าไม่ทำ